สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไก่คิมพากินพาเที่ยวจากพี่น้อง วันนี้ไก่กะสิไปตลาด พอดีเปิดรับออเดอร์กุ้งดองน้ำปลาจ้ะ ได้ยี่สิบเอ็ดกล่อง กะพอได้ค่าขนมอยู่พี่น้อง เพิ่นกะสิพาไปเอาเอากุ้ง เพราะว่าสั่งกุ้งเพิ่นไว้ เจ็ดโลแม่นบ่หมู
อืม
สั่งกุ้ง กับแม่ค้าไว้เจ็ดโลก็เลยว่าสิพากันไปเอา แล้วก็ไปซื้อของเพิ่มเติมในส่วนที่ยังบ่ทันได้มีครบเนาะพี่น้องเนาะ พวกถ้วยพวกหยังก็ครบหมดแล้วล่ะ พวกถ้วยน้ำจิ้มก็เหลือแต่กุ้งกับพวกผักพวกของสดน่ะ หลังจากนั้นน่ะก็สิมาเฮ็ด เดี๋ยวสิมาย้ำวิธีการทำน้ำดองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามี เอฟ ซี ถามมาหลายแฮงพี่น้อง ว่าใส่เท่าใดเท่าใดเท่าใดก่อนหน้านั้นก็เคยเฮ็ดคลิปไปแล้วล่ะ แต่บางคนเพิ่นอาจจะยังบ่เข้าใจเนาะ เดี๋ยวไก่สิมาเฮ็ดคลิปอีกรอบนึงนะคะ เพื่อตอกย้ำว่าสูตรของเราไม่เหมือนใครแล้วก็อร่อยจริงๆเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปพ้อกันที่ตลาดจ้ะ
ตัวใหญ่ไหม สองร้อยหกสิบห้าเท่าไหร่นะครับ
รายได้สำคัญของไทย แต่กับประเทศที่แทบจะตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง อย่างเกาหลีเหนือเนี่ย พวกเขาสร้างรายได้ด้วยวิธีไหนบ้าง ทำหน้าที่จัดสรรให้กับทุกคนในประเทศได้รับอาหารอย่างเท่าเทียม ยิ่งไปครับประชากรเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ จาก สิบ ล้าน
แซ่บบ่
มันก็คุ้ม คุ้มกว่าตลาดนั่นแหละ
ไม่ได้นะกุ้ง เอาไข่ อันนี้คือแพ็คเรียบร้อยแล้วพี่น้องอันนี้กุ้งดองซอสเกาหลีเนาะ เรียบร้อย อันนี้พร้อมไปส่งแรงนี่ นี่ค่ะ ยี่สิบห้าชุดนะคะแบบกล่องยี่สิบสองแบบถุงสาม ก็เห็ดแบบถุงน้ำเลยพี่น้องแบบนี้ อ่า ชุดร้อยห้าสิบบาทคือกัน แต่สิมีสาหร่ายให้พร้อมคือกันเดี๋ยวสิอ่า แล้วก็น้ำจิ้ม ขวดน้อยๆน้ำจิ้มขวดน้อยไก่กะเฮ็ดขายขวดละสามสิบห้าบาทอันนี้ใส่น้ำบักนาวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คั้นเองบ่มีน้ำบักนาวขวดเปรี้ยวแบบธรรมชาติไผกินก็ฮู้เลยว่าใส่แต่น้ำบักนาว บ่มีส่วนผสมแบบว่าน้ำบักนาวขวดนะพี่น้องเด้อ สามสิบห้าบาท รับรองว่าแซ่บแน่นอนนะคะเพราะว่าเฮ็ดขายหลายรอบแล้วทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็คือว่ามื้อแลงไก่สิไปส่งเขานะคะพี่น้องนะ ถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องไก่คิมพากินพาเที่ยวนำเด้อค่ะเด้อก็คือว่าไก่มาบอกแนวทาง หา รายได้เสริมนะคะเล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่กำลังหารายได้เสริมก็ลองมาเฮ็ดกุ้ง ดองซอสเกาหลีเบิ่งพี่น้องถึงว่าต้นทุนการผลิตมันสิค่อนข้างสูงแต่ว่าเฮาก็บ่ได้เอากำไรหลายเนาะคือว่าเฮาเอาลูกค้านะพี่น้อง ตอนเนี้ยราคากุ้งก็ ค่อนข้างที่จะสูงแต่ว่าไก่ก็ขายราคาเก่าเพราะว่าไก่อยากให้ ลูกค้ากินของแซ่บแล้วก็คุ้มหนึ่งร้อยห้าสิบบาทบ่แพงหรอกพี่น้องพอซื้อกินเนาะ จังใดก็อย่าลืมกดติดตามช่องไก่คิมพากินพาเที่ยวด้วยนะคะจังใดก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะว่าไก่สิพามาเฮ็ดอิหยังอีก สำหรับมื้อนี้ขอบคุณค่ะ